ก็สวัสดีครับผม ห่างหายกันไปนานนะฮะ แต่ตอนนี้ผมกลับมากับเจ้า Victor Ryuga metallic นะครับผม ซึ่งไม้ตัวนี้ครับได้สปอนเซอร์มาจากร้านเช่าแบดใจดีนะครับ ร้านเช่าแบดขอนแก่นนั่นเองครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้ผมรีวิว Ryuga metallic ครับ เป็นไม้ประจำตัวของเทพลีนะครับลีซีเจียนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามเกี่ยวกับแบดนะครับ จะรู้จักกันดี เป็นคนที่ตบหนักคนหนึ่งเลยนะฮะ ตบหนักมาก ซึ่ง signature ของเขาก็เป็นลูก backhand smash นะครับที่เร็วและแรง ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ผมใช้มา 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์เนี่ย จะมาเล่าให้ฟังครับว่า feel การตีเป็นยังไงบ้างนะ แต่ก่อนอื่นครับเรามาดูในส่วนของสเปคและเทคโนโลยีกันก่อนนะฮะ มาดูกันก่อนเลยครับที่ตัวก้านของเขานะครับ ซึ่งตัวก้านของเขายังเป็นวัสดุ High Resilience Modulus Graphite อย่างเช่นเคยนะครับ Pyrofill ยังอยู่และก้านของเขาก็มีขนาด 6.8 ฮะมิลลิเมตร ส่วนตัวเฟรมครับ อันนี้ไฮไลท์นะครับ เป็น High Resilience Modulus Graphite เหมือนเดิม บวกกับ Hardcore Technology นะครับ และบวกกับ Metallic Carbon เข้ามาครับทำให้แข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นเขาเคลมว่าแรงดีดเนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็ควบคุมได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ สเปคของเขาที่ออกมาเนี่ยจะมี 3 และ 4U เลย แต่ที่ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น 4U นะครับ ขึ้น N ได้ 31 ปอนด์ แต่ที่ผมขึ้นเนี่ยจะเป็น NBG 80 ขึ้นที่ 27 ปอนด์นะครับ และเทคโนโลยีที่ยังอยู่จากตัวแรกนะครับ จาก Ryuga หนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็น WES นะครับที่ช่วยในการงอยิ่งขึ้น การตบเนี่ยดียิ่งขึ้น องศาจิกยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิถีลูกต่างๆนะครับ คลิปตอนตีแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันครับว่า การตีโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ลูกดาดลูกเซฟ ลูกตบ ลูกตัด ลูกวางเนี่ยจะเป็นยังไง ก็รีวิวจากคนที่เป็นมือสมัครเล่นนะครับ ไม่ได้หนักมาก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรลุยครับ วันนี้ครับอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะพี่อ้น4,000นะฮะ ก็ไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักนะฮะ เป็นพี่อ้นทะเบียนราษฎร์นะฮะ ก็วันนี้จะให้มาบอกว่าตีตัวเนี้ยเป็นยังไงเนาะว่าวิถีลูกเป็นยังไงบ้างจากรีวิวจากคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม หรือว่าได้ตีเองด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ มาพูดถึงลูกแรกเลย ลูกจาก speed เป็นไง พุ่งจากหน้าไม้ ผมว่าโอเคนะมัน
speed ดีเพราะว่าไม้มีแรงส่ง
ใช่ไม้มันมีแรงส่งเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าจังหวะเร็วๆถ้าสมมติตีเกมจริงอะโดนจี้อะไรเงี้ยผมคิดว่าไม้เนี่ยมันค่อนข้างช้า ค่อนข้างช้าเลยนะเอาจริง
ใช่เพราะว่าไม้มันหนัก
นี่ขนาดแค่ 4U นะอันนี้ผมที่ผมใช้เป็น 4U นะครับผมคิดว่าถ้า 3U ผมคิดว่าน่าจะตายนะฮะ ต่อมาครับลูกเซฟ ผมคิดว่าไม้เนี้ยแรงส่งค่อนข้างดีนะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะสำหรับผมค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไง ออกแรงค่อนข้างง่ายแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่แข็งแรง
อาจจะบาดเจ็บได้เพราะ
บาดเจ็บได้เพราะว่าไม้มันเขาเรียกว่าไงอะ
มีความน้ำหนักเยอะ
ไม้มันมีความหน่วงนะถ้าสมมติแบบหน่วงไปปุ๊บแล้วแบบกล้ามเนื้อเราไม่ได้มีแรงพอที่จะ โฮมันไว้ผมคิดว่าน่าจะมีอาการเจ็บได้นะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงลูกเนี่ยผมคิดว่าลูกออกไปค่อนข้างมีแรงส่งแล้วก็
ประห
โอเค
ยัดแรงเพราะ
ประหยัดแรง
มีแรงส่งไม้
ใช่ ต่อมา ลูก control ลูกแบบลูกวางหรือลูกตัด พี่ว่าไงอะ
ค่อนข้างวางง่ายเลยเพราะว่า ผมเป็นสายวางอยู่แล้ว พอเจอ ไม้แบบนี้ก็คือ control ง่ายมาก
ไม้มันมีหัวช่วยแบบออกแรงจิ๊บเดียวมันไปแล้ว มาลูกตบ ผมคิดว่าตัวเนี้ยออกแรงง่ายอย่างเหมือนลูกเซฟเลยพวกลูก power ที่ต้องใช้แบบแรงเยอะๆนะผมคิดว่าตัวเนี้ยแรงส่งดีแบบบางทีแบบเราไม่ต้องออกแรงเยอะเหมือนไม้มันช่วยส่งและคิดว่าผมคิดว่ามันไม้มันค่อนข้างนุ่มนะ แต่ก็เขาเรียกว่าไงล่ะแค่ต้องมีแรงโฮมัน แค่นั้นเอง
ใช่ เพราะไม้มันมีแรงช่วยอยู่แล้วเราก็ สามารถ ใส่น้ำหนักได้
ใช่ผมคิดว่าโอเคนะสำหรับ Ryuga metallic ลูกต่างๆแต่ข้อเสีย ลูกรับ
ใช่เพราะจะยกไม้ช้าเพราะไม้ค่อนข้างหนัก
ใช่มาค่อนข้างหนักมันหน่วงแต่ว่าเวลาถ้าสมมุติเรายกรับ turn
ใช่ดีเพราะว่าเราไม่ต้องออกแรงมากมีแรงช่วยของไม้
เหมือน แต่แบบ มีแรงส่งของไม้ช่วยส่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกชนอะไรเงี้ยอาจจะต้องยกไม้รอ เนาะถึงจะแบบว่าถึงจะได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเผลอไม้ตกเนี่ยเราจะยกเพื่อ
ใช่ใช่
รับวางเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้อง ใช้แรงค่อนข้างเยอะเพื่อที่โฮไม้ขึ้นมานะมันไม่เหมือนกับพวกไม้ไวๆอยู่แล้วแหละตามสไตล์ไม้บุก แต่ผมคิดว่าถ้าสำหรับคนที่เล่นคู่ 4U ดีกว่าแล้ว
ได้ ดีกว่า
ถ้า 3U เป็นไง
ไม่ไหว
ไม่ไหว ผมคิดว่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วไม้เนี้ยเหมาะกับใครนะฮะ อันนี้ผมคิดว่าถ้าสมมติมือใหม่ตีได้ไหมพี่อ่ะแต่ถามความคิดเห็นพี่ก่อนเลย
ถ้ามือใหม่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
มือใหม่ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
เพราะว่ามันใช้กำลังในการ
นะ โหไม้
ใช่
ค่อนข้างเยอะ
ใช่
มันผมบอกว่าตีง่ายแต่ผมหมายถึงว่าตีง่ายในคนที่ มีแรง
มีแรงแล้วมี
แข็งแรงมีกล้ามเนื้อนะครับที่มีพื้นฐานกล้ามเนื้อที่โอเคนะครับสามารถโฮน้ำหนักไม้ตัวนี้ได้เนาะ
ใช่
แต่ถ้าใคร อยากลองเล่น 3U เนาะอาจผมคิดว่าอาจจะเหมาะกับเดี่ยวมากกว่านะครับเพราะ 4U ก็ดึงแขนแล้วมือใหม่ก็ตีได้ครับแต่ก็เป็นมือใหม่ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแค่นั้นเองนะครับผมถ้าใครอยากลองก็ไปหาตามกันได้นะก็ไม้นี้ครับซึ่งพี่กิตเขาส่งมาให้ผมรีวิวนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะก็เป็นผู้สนับสนุนผมเองนะครับผมซึ่งชื่อว่าร้านเช่าแบดขอนแก่นนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยาก เช่า turn ซื้อขายนะครับผมเกี่ยวกับไม้แบตหรือว่าถุงเท้าแบตเขาก็มีขายนะครับผม ลองไปอุดหนุนกันได้นะครับผมเช่าแบดขอนแก่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับพี่อ้นก็ กลับลาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ